สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเป็นการสปอยชาลี แชปลินเหมือนเดิมนะครับ โดยในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า The Idle Class นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันแปลไทยว่าอะไร น่าจะแปลว่าชั้นเรียนว่างๆหรือไงเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมขอตั้งชื่อตอนว่าไปตีกอล์ฟก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในตอนนี้มันมีตอนเด่นๆก็คือตอนไปตีกอล์ฟนั่นเอง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย ณ สถานีรถไฟแห่งหนึ่งนะครับ สถานีรถไฟแห่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทชื่อดังแห่งหนึ่งครับ ซึ่งรีสอร์ทนี้ก็มีชื่อเสียงเรื่องการที่มีแต่คนไฮโซเท่านั้นนะครับ ที่จะมาเที่ยวกัน รวมถึงก็มีสนามกอล์ฟด้วย ก็สังเกตจากผู้โดยสารส่วนใหญ่นะครับที่ลงมาจากรถไฟ หลายคนก็พกไม้กอล์ฟมาด้วย ส่วนไฮโซสาวคนนี้นะครับ เธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองแน่ก็คุ้นๆหน้ากันอยู่เนาะ อุ้ย เอาใครมาออกจากใต้ท้องรถ อ้าว บักชาลีนี่วะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าบักชาลีในตอนนี้นะครับเขาไม่ได้เป็นคนจนนะครับ เรียกว่าเขาก็พอมีตังค์นั่นแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกคิดยังไงนะครับ ถึงมุดใต้ท้องรถมาเนี่ย สงสัยเอาตังค์ซื้อไม้กอล์ฟจนหมดตูดไปแล้ว ก็เลยไม่มีตังค่ารถละมั้งเนี่ย แล้วในห้องพักของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็มีบักชาลีอีกคนหนึ่งก็มาพักอยู่ ที่จริงตอนนี้ชาลีนะครับเขาก็แสดง2บทอีกแล้ว โดยตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เป็นคุณชายไฮโซ ผู้เป็นสามีของนางเอกในเรื่องนี้นั่นเอง งั้นผมขอเรียกเขาว่าคุณสามีก็แล้วกัน โดยนางเอกนะครับก็ได้ส่งโทรเลขมาหาคุณสามีครับ โดยเนื้อความว่าฉันจะไปหาคุณที่รีสอร์ทตอน 10 โมง และฉันจะดีใจมากๆถ้าเกิดคุณเลิกเหล้าได้ อ๋อ เมียจะมาหาเราตอน 10 โมงแล้ว เอ๊ะตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย อุ้ยตายห่า 10 โมงจะครึ่งแล้ว ต้องรีบแต่งตัวแล้วล่ะ ทางด้านนางเอกนะครับ ก็หลังจากลงจากรถไฟแล้ว เธอก็มาขึ้นรถยนต์ต่อครับ เพื่อจะเดินทางไปรีสอร์ท และบักชาลีก็ตามไปติดๆครับ แต่เขาไม่ได้ขึ้นรถ เขาแอบเกาะท้ายรถไป โอ้ยตกรถ เอ้ย รอกูด้วย ส่วนทางด้านคุณสามีนะครับ ก็แต่งตัวซะหล่อเลย เพื่อที่จะเตรียมตัวไปรับเมียนะครับ แต่หารู้ไหมว่าเขาเดินออกจากห้องไป โดยลืมใส่กางเกง แม่ถ้าไม่มีผ้าม่านมาบังไว้เนี่ย สาวๆเห็นหนอนชาเขียวหมดแน่ แต่กว่าแกจะรู้ตัวว่าแกลืมใส่กางเกงนั้นก็อยู่ในตู้โทรศัพท์แล้วครับ แต่แกจะกลับไปที่ห้องไปใส่กางเกงตอนนี้ก็ไม่ได้ เพราะผู้หญิงเต็มเลย จนกระทั่งแกก็เห็นเมียแกครับ ก็เดินขึ้นไปชั้นบนแล้ว แกก็เลยต้องรีบตามไปนะครับ แกก็เลยคว้าเอาหนังสือพิมพ์แถวนั้นนะครับ เอามาบังท่อนล่างไว้ แล้วก็เดินไปท่าคนแคระอย่างนี้แหละ จนทุกคนก็มองแกกันหมดเลยครับ แล้วก็สงสัยว่า ตัวไรอะ จนแกเดินเกือบถึงห้องแกแล้วนะครับ แต่แกก็ดันโดนไฟจากเครื่องพ่นไฟของช่างนะครับ เผาตูด ไอ้ปะคามึงเอ้ยฮอนดา อุ้ยเมียมาลบก่อนชะแวบ ถึงแม้ว่าคุณสามีจะแอบเข้าห้องมาได้ทันนะครับ แต่เธอก็จับได้ครับว่าสามีของเธอนั้นยังกินเหล้าอยู่ เธอก็เลยงอนสามีตัวเองครับ แล้วก็ขอแยกห้องไม่นอนร่วมห้องกับสามีของเธอ และในตอนบ่ายนะครับ เธอก็ได้เขียนจดหมายมาหาสามีเธอว่า ตราบใดที่คุณยังไม่เลิกเหล้าฉันก็ขอไม่นอนห้องเดียวกับคุณ โอ้ยผู้หญิงนะผู้หญิงไม่เข้าใจชีวิตลูกผู้ชายอย่างเราเลย ก็ชีวิตมันเครียดก็เลยต้องกินเหล้าแม่พอเรากินเหล้าก็ดันมางอนเราอีก โอ้ยรวยเครียดกินเหล้า แม่ผมเคยได้ยินแต่โจรเครียดกินเหล้าแต่คนรวยก็คงจะเครียดเป็นเหมือนกันนะเนาะ ส่วนนางเอกนะครับระหว่างที่เธองอนสามีของเธออยู่ เธอก็ออกไปขี่ม้าครับ ส่วนบักชาลีก็ออกไปตีกอล์ฟที่สนามของรีสอร์ท แต่ตอนที่บักชาลีกำลังจะตีกอล์ฟนะครับ แกก็ดันลืมวางลูกกอล์ฟ แกก็เลยสงสัยว่าลูกกอล์ฟหายไปไหนทั้งๆที่ยังไม่ได้ตี แกก็เลยออกเดินตามหาครับ จนก็ไปเตะลูกกอล์ฟของคนอื่นเข้า แถมก็ดันเตะแล้วไม่รู้ตัวซะด้วย จนเจ้าของลูกกอล์ฟนะครับ ก็เลยต้องมาเดินดักหน้าไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกกอล์ฟหาย แล้วก็มีคุณลุงใส่เสื้อขาวคนหนึ่งนะครับ ก็จะมาตีกอล์ฟตรงนี้เหมือนกัน และแกก็ตีกอล์ฟไปตรงจุดที่บักชาลีมันอยู่พอดี บักชาลีก็ดันคิดว่าลูกกอล์ฟลูกนี้เป็นลูกกอล์ฟของแกนะครับ บักชาลีของเราก็เลยตีลูกกอล์ฟลูกนั้นต่อเลย ลุงขาวเห็นอย่างนั้นก็โกรธเอาสิครับ เพราะว่าลูกกอล์ฟนี้เป็นของแก แต่บักชาลีดันตีออกไปซะแล้ว แต่ก็ดันมีลุงใส่เสื้อสีดำอีกคนหนึ่งครับ ก็มาตีกอล์ฟเหมือนกัน และลูกกอล์ฟก็กระเด็นมาตรงที่บักชาลีและลุงขาวอยู่ บักชาลีก็เลยบอกลุงขาวนะครับว่า อ่ะ นี่ไงลูกกอล์ฟของลุง พอลุงขาวเห็นลูกกอล์ฟนะครับ ก็เลยขอโทษบักชาลีใหญ่เลยที่เข้าใจผิด และแกก็ตีลูกกอล์ฟลูกนั้นต่อเลยครับ แล้วหลังจากนั้นลุงขาวก็เลยโดนลุงดำกระทืบเอา ส่วนบักชาลีนะครับก็มาหาลูกกอล์ฟที่เขาตีออกไปเจอ แล้วก็ตีต่อครับ ลูกกอล์ฟก็ได้กระเด็นออกไป แล้วก็เข้าปากใครก็ไม่รู้ครับ ที่ดันมานอนอยู่กลางสนามกอล์ฟ ไอ้นี่นี่มันคิดยังไงวะ มานอนกลางสนามกอล์ฟแถมอมลูกกอล์ฟกูซะด้วย อ่ะคายออกมา โอ้โห บักชาลี ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย สามารถตีกอล์ฟที่ลอยอยู่กลางอากาศได้ จะว่าไปมึงจะนอนถึงไหนเนี่ย เฮ้ยตื่นเฮ้ยอ้าว เฮ้ย มีอีกลูกหนึ่ง ตกลงมึงอมไว้กี่ลูกเนี่ย แน่ มีอีกลูกแล้ว นะ ยังมีอีก โอ้ 4 ลูกแล้วนะเนี่ย มีอีกไหม บักฮามงเอ้ย มาถีบกูทำไม อ๋อ หมดแล้วหมดแล้ว แล้วระหว่างที่บักชาลีกำลังจะตีกอล์ฟต่อนะครับ เขาก็มาเจอกับนางเอกกลางทางพอดีครับ และพอบักชาลีเห็นหน้านางเอก เขาก็ตกหลุมรักเธอในทันที และแถมเขาก็จินตนาการไปไกลเลยนะครับว่าม้าของนางเอกนั้นวิ่งเตลิด และเขาก็ไปตามช่วยเธอมาจนได้ แล้วนางเอกก็ตกหลุมรักเขา และทั้งคู่ก็แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกด้วยกัน แม่บักชาลีจินตนาการไปไกลเหลือเกิน หารู้ไหมว่านางเอกเขาแต่งงานแล้วนะ แต่พอกลับมาสู่โลกความจริง บักชาลีก็ตีกอล์ฟต่อครับ แต่ลูกกอล์ฟก็กระเด็นไปโดนหัวลุงเสื้อดำ แถมลูกสองก็ดันไปโดนขวดเหล้าราคาแพงของลุงเข้า พอขวดเหล้าราคาแพงแตก ลุงเสื้อดำก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับ และแถมบักชาลีก็ดันเดินมา แล้วก็เหยียบหมวกลุงเสื้อดำซ้ำอีก เฮ้ยหมวกกูหมวกกูใครเหยียบหมวกกูวะและลุงเสื้อขาวก็เดินมาพอดีครับแกก็เจอลูกกอล์ฟแกแล้วนี่ลูกกอล์ฟแกเหรอใช่งั้นมึงตายตีกอล์ฟใส่หัวกูทำขวดเหล้ากูแตกอย่ามาเหยียบหมวกกูอีกแม่ลุงขาวซวยจริงๆดันต้องรับเคราะห์แทนบักชาลีซะได้แล้วบักชาลีก็มาเจอลูกกอล์ฟที่เขาตีออกไปครับแล้วเขาก็กำลังจะตีแต่ว่าลุงขาวก็มาห้ามไว้ครับเอ้ยนี่ลูกกอล์ฟกูอ้าวนี่ลูกกอล์ฟเจ้าเหรอเออลูกกอล์ฟกูมึงอย่ามาตีของกูเด้อกูจะตีเอง แม่ลุงขาววันนี้ซวยจริงๆซวย3รอบติดกันเลยแล้วในตอนเย็นนะครับที่รีสอร์ทก็ได้จัดงานเลี้ยงเป็นงานแฟนซีครับแล้วทางคุณสามีของนางเอกนะครับก็ได้รับจดหมายจากนางเอกนะครับว่า ถ้าหากคุณมาหาฉันในงานเลี้ยงคืนนี้ฉันจะยอมยกโทษให้คุณก็ได้คุณสามีก็ดีใจใหญ่เลยครับเพราะว่าเมียเริ่มหายงอนแล้วแต่ก่อนจะไปเขาขอดื่มเหล้าสักกรึบนึงก่อนแต่พอดีแกจามครับหมวกเกราะอัศวินที่แกใส่เป็นชุดแฟนซีนั้นมันก็เลยพับปิดลงมาและแถมก็ดันเปิดไม่ออกซะด้วยอ้าวซวยแล้วไงและทีนี้นางเอกจะรู้ได้ไงว่าคุณสามีเป็นสามีของนางเอกในเมื่อเขาไม่สามารถเปิดหน้ากากได้แต่ฉากก็ตัดมาข้างนอกครับโดยบักชาลีนั้นก็ได้นั่งข้างๆชายคนหนึ่งครับที่นั่งอยู่ตรงม้านั่งแต่ก็ดันมีโจรคนหนึ่งครับแอบมาล้วงเสื้อของชายคนนี้ชายคนนี้ก็ตกใจครับและก็คิดว่าบักชาลีนั้นเป็นโจรเขาก็เลยจับตัวชาลีเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจแต่บักชาลีก็หนีไปได้ครับตำรวจก็พยายามวิ่งไล่ชาลีแต่บักชาลีก็ได้ใช้ skill หลบหลีก AGI level 99หลบหนีการจับกุมของคุณตำรวจได้และเขาก็หนีมาตรงที่หน้างานแฟนซีนะครับแต่ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าครับเพราะบักชาลีไม่มีตั๋วแต่บักชาลีก็ดันเก็บตั๋วของคนคนหนึ่งครับที่ทำตกอยู่พอดีแล้วก็เข้างานได้เลยแล้วก็มีบอยคนหนึ่งครับก็เข้ามาเจอบักชาลีแล้วก็บอกบักชาลีว่ามีมาดามคนหนึ่งกำลังต้องการพบตัวท่านอยู่บักชาลีก็งงเลยครับว่าเอ๊ะเราไม่รู้จักใครในนี้นี่หว่ามีใครต้องการพบตัวเราวะแต่พอมาเจอมาดามที่บอยพูดถึงบักชาลีก็ตื่นเต้นเลยครับเพราะนี่คือผู้หญิงที่เขาแอบชอบนั่นเองแถมเธอก็ยังเรียกบักชาลีให้นั่งลงข้างๆด้วยก็มาดามที่ว่านี้ก็คือนางเอกนั่นเองครับและแถมนางเอกก็เข้าใจผิดว่าบักชาลีนั้นเป็นสามีเธอและแถมบักชาลีก็แอบชอบนางเอกอยู่แล้วด้วยบักชาลีก็เลยจับมือนางเอกนะครับแล้วก็หอมมือนางเอกใหญ่เลยแต่นางเอกก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะเธอคิดว่าบักชาลีนั้นเป็นสามีเธอเองส่วนทางฝั่งคุณสามีนะครับทางเขาเองก็ยังไม่สามารถเปิดหน้ากากออกได้แต่เขาก็เดินลงมาในงานครับแล้วก็ดันมาเห็นเมียตัวเองนั้นจับมือกับบักชาลีอยู่คุณสามีก็เข้าไปอัดบักชาลีเลยครับจนกระทั่งก็มีคนมาแยกทั้งคู่ออกจากกันนะครับแต่นางเอกก็ยังไม่รู้เลยครับว่าชายที่ยืนอยู่ข้างๆเธอนั้นไม่ใช่สามีเธอแล้วนางเอกก็พาบักชาลีไปพบพ่อของเธอครับซึ่งพ่อของเธอก็มาในงานเลี้ยงนี้ด้วยคุณพ่อตาก็เลยแนะนำคนอื่นให้รู้จักนะครับว่านี่คือลูกสาวเขาและนี่ก็ลูกเขยเขา บักชาลีก็งงเลยครับเพราะว่าเขาถึงแม้จะชอบนางเอกแต่เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกับนางเอกเลยแต่คุณพ่อตานั้นก็เรียกเขาว่าลูกเขยซะแล้วและบักชาลีก็บอกคุณพ่อตานะครับว่าเขายังไม่ได้แต่งงานกับนางเอกเลยพอคุณพ่อตาได้ยินอย่างนั้นก็โกรธจัดเลยครับ เขาหาว่าบักชาลีนั้นไม่ให้เกียรติลูกสาวเขาแต่ลูกสาวเขาแล้วไม่รับผิดชอบเขาก็เลยชกบักชาลีล้มหงายท้องแต่บักชาลีก็พยายามอธิบายนะครับว่าเขาเพิ่งเจอลูกสาวของคุณพ่อเมื่อกี้นี่เองแต่คุณพ่อตาก็ไม่เชื่อครับเพราะว่าหน้าบักชาลีนั้นดันไปเหมือนกับหน้าของลูกเขยเขา คุณพ่อตาก็เลยไล่กระทืบบักชาลีครับ แต่บักชาลีก็หนีรอดไปได้ แล้วเขาก็มาเจอกับคุณตำรวจครับที่กำลังอุ้มนางเอกอยู่พอดีนางเอกก็เป็นลมนะครับ หลังจากที่พ่อของเธอนั้นได้ชกบักชาลีที่เธอเข้าใจผิดว่าเป็นสามีเธอเอง แล้วพอดีคุณตำรวจและคนแถวนั้นนะครับก็ดันคิดว่าบักชาลีเนี่ยก็เป็นสามีของนางเอกนะครับเขาก็เลยให้บักชาลีนั้นอุ้มนางเอกเข้าไปในห้องเลยนะครับซึ่งก็เป็นห้องของคุณสามีนั่นเอง แต่ระหว่างที่บักชาลีนั้นกำลังจะวางนางเอกลงนะครับ คุณสามีก็ตามมาครับ แล้วก็อัดบักชาลีใหญ่เลย บักชาลีก็อัดคืนครับ แต่ก็อัดไปเจ็บมือไปเพราะว่าคุณสามีนั้นใส่เสื้อเกราะอัศวินอยู่นะครับ แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้น คุณพ่อตาก็เข้ามาครับ แล้วก็ดันเห็นว่ามีชายแปลกหน้าในชุดเกราะอัศวินนั้นกำลังทำร้ายลูกเขยเขาอยู่ เขาก็เลยดึงตัวชายคนนั้นให้ออกมาข้างนอก แล้วชายคนนั้นก็บอกว่าคุณพ่อนี่ผมเอง อ้าวนี่มึงเองเหรอเนี่ย อ้าวแล้วที่อยู่ข้างในมันคือใครวะ นั่นแหละครับ พอดีคุณพ่อตานั้นก็จำเสียงลูกเขยของตัวเองได้ แต่เขาก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถถอดหน้ากากของลูกเขยเขาได้ คุณพ่อตาก็เลยพาลูกเขยนั้นเข้าไปในห้องนะครับ แล้วก็บอกกับนางเอกว่าอันเนี้ยลูกเขยตัวจริง แต่ถอดหน้ากากไม่ออก บักชาลีก็เลยพยายามจะช่วยเปิดหน้ากากของคุณสามีนะครับ โดยการใช้ค้อน บักหามเอ้ยมือกู แต่ไม่ว่าจะใช้ค้อนยังไงก็เปิดหน้ากากไม่ออกครับ บักชาลีก็เลยใช้อุปกรณ์ส่วนตัว ก็คือที่เปิดกระป๋องครับ แล้วก็ดันได้ผลซะด้วย บักชาลีนั้นสามารถใช้ที่เปิดกระป๋องนั้น เปิดเอาหน้ากากหมวกเกราะของหมวกเกราะอัศวินออกได้ ทีนี้แหละครับ คุณพ่อตาแล้วก็นางเอกนะครับ ก็ได้เห็นหน้าชายปริศนาในชุดเกราะอัศวินแล้ว ซึ่งก็คือคุณสามีของนางเอกนั่นเอง และบักชาลีก็เข้าใจแล้วครับว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด เขาก็เลยพยายามจะขอโทษนางเอกนะครับ แต่พอดีคุณพ่อตานะครับก็ยังโกรธบักชาลีอยู่ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย เขาก็เลยด่าบักชาลีใหญ่เลยครับ แล้วก็ไล่ให้บักชาลีนั้นออกไป แต่พอบักชาลีไปแล้วนะครับ นางเอกก็คิดว่าพ่อของตนนั้นทำไม่ถูกครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดจากความเข้าใจผิด แต่บักชาลีนั้นก็โดนพ่อของเธอทั้งกระทืบทั้งด่าไปซะขนาดนั้น เธอก็เลยบอกพ่อของเธอว่าคุณพ่อนั้นสมควรจะไปขอโทษบักชาลี ทางคุณพ่อเองก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับ เพราะเขาเองรู้สึกว่าเขาทำแรงเกินไป เขาก็เลยตามไปขอโทษบักชาลีครับ เอ้ย ข้าขอโทษเด้อ ข้าทำแรงเกินไป อ่ะ จับมือกัน อ่ะ จับมือเหรอ อ่ะ ได้ เอ๊ะ เฮ้ย ตรงนั้นอะไรตกน่ะ ไหนไหนไหน เออ บักหามเอ้ย ร้อยดากูแหมไปละเด้อ หายกันแล้ว <laughs> จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับ กับบักชาลีตอนไปตีกอล์ฟ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าตอนนี้มันไม่ค่อยสนุกนะครับ แต่พอดูไปดูมาโอ้โหสนุกมากเลยครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนตีกอล์ฟนะครับ ผมยังสงสารลุงขาวไม่หายเลย เอ๊ะ แต่จะว่าไปแล้ว ตอนนี้บักชาลีถือว่าอกหักไหมครับเนี่ย แต่ผมว่าก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าที่จริงแล้วนางเอกนั้นแต่งงานแล้วนะครับ แต่บักชาลีก็ดันเข้าใจผิดไปเอง งั้นก็ถือว่าตอนนี้บักชาลีไม่อกหักก็แล้วกัน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ